สวัสดีค่ะ วันนี้คนเมืองลับแลก็มีที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ สองร้อยหกสิบแปด ตารางวา กับ สามร้อยสี่ ตารางวาค่ะ ทางเราได้ถมที่และทำรั้วคาวบอยไว้ให้แล้วนะคะ ไฟผ่านค่ะ แปลงนี้จะอยู่ที่ตำบลหมูสีท่าช้างนะคะ ห่างจากน้ำผุดเพียง สองจุดห้า โลค่ะ ขายตารางวาละ หมื่นสามพัน นะคะ ราคานี้ก็สามารถต่อรองได้ค่ะ วิวสวยค่ะ มีเพื่อนบ้าน สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ นะคะ